อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ แนะนำสำหรับผู้ที่ชอบรับประทานอาหารไทย รสจัดจ้านต้องที่ร้าน TOOK PAK อยู่ในโครงการ Stadium One เมนูแรกต้องกิน ปูจ๋าปูล้วนๆ ทอดมากรอบนอกเบาๆ อีกหนึ่งเมนูข้าวคลุกกระเทียมวากิวสำหรับคนชอบรับประทานเนื้อวากิว ผัดสามเหม็น อันนี้คุณหรีดการันตีว่าต้องกิน หมูผัดกะปิ เป็นเมนูที่ตกทอดมาจากคุณแม่ ใช้หมูสามชั้น ทอดจนกรอบผัดกับกะปิปรุงรส ทางร้านมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และยังสามารถอิ่มอร่อยกันได้ที่บ้าน ด้วยการ take away และบริการ Delivery ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ เรามากันที่ร้านอาหารไทย ชื่อร้านว่า TOOK PAK นะคะ วันนี้หรีดอยู่กับเจ้าของร้านค่ะ คุณกรันทรัตน์เกียรติพลพจน์ คุณจุ๋มค่ะสวัสดีนะจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้าน TOOK PAK ของเราเป็นอาหารไทยแบบไหนจ๊ะ
ของเราจะเป็นอาหารไทยสไตล์รสชาติจัดจ้านในบรรยากาศที่เหมือนคาเฟ่ค่ะ
เริ่มกันไปตั้งแต่เมนูแรกซิว่าจัดจ้านยังไง
ปูจ๋าข้างในจะเป็นเนื้อปูล้วนๆเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีปนหมูสับเลย
อื มปูมากันแบบเต็มเต็มเลยนะคะเรียกว่าปูจ๋าของ TOOK PAK ไปเมนูที่สองจ้ะ
ข้าวผัดกองทัพปูนะคะพิเศษคือการเลือกตั้งแต่เมล็ดข้าวแล้วจะต้องไม่แข็งหรือไม่นุ่มจนเกินไปผัดในกระทะที่ร้อนแต่ไม่แรงจนเกินไปสูตรน้ำซอสของเราที่ผัดลงไปในข้าวเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านค่ะที่อื่นหาทานไม่ได้แล้วก็เนื้อปูเราเน้นกรรเชียงปูก้อนใหญ่ๆเลยมาเป็นกองทัพค่ะ
กลิ่นมาเลยนี่คือกลิ่นกระทะครอบครัวของปูมากันเป็นกองทัพไปเมนูที่สามสิจ๊ะ
ข้าวคลุกกระเทียมวากิวข้าวที่เราไปผัดกับน้ำซอสที่ปรุงโดยร้านเราเองพิเศษคือเราใช้เนื้อพรีเมียมแล้วก็ย่างให้สุกกำลังดีเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรของที่ร้านเองเนี่ยมันจะมีความลงตัวพอดีเป๊ะเลย
ค่ะ ค่ะ อืมไปเมนูต่อค่ะ
ผัดสามเหม็นนะคะเราจะมีอยู่สามเหม็นหนึ่งเหม็นก็คือชะอมเหม็นที่สองก็คือสตอเหม็นที่สามก็คือกระเทียมดองผัดวุ้นเส้นไปกับน้ำซอสสูตรเฉพาะเข้มข้นแล้วก็จะมีกุ้งสดๆตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ
ไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ
หมูผัดกะปินะคะเคล็ดลับก็คือเราใช้หมูสามชั้นตัดมันส่วนหัวส่วนท้ายออกและรวนกระทะเพื่อรีดมันออกตัวกะปิเนี่ยมาจากต้นตระกูลจริงๆตั้งแต่สมัยคุณแม่ทำให้ก็จะเป็นกะปิปรุงรสเฉพาะที่ปรุงมาในเนื้อกะปิแล้วทำมาเฉพาะหมูผัดกะปิเท่านั้นไม่ได้ไปทำอย่างอื่นนะคะ
อืม ค่ะ เห็นอาหารแล้วโอ้โหตายได้กลิ่นทะลุไปเลยโทรศัพท์สั่งยังไงจ๊ะ
โทรมาเข้าที่ร้านหรือเข้ามาที่หน้าเพจได้เลยนะคะแอส
จ้ะ
ไอ ถูกปาก T O O K P A K ค่ะ
ค่ะขอเชิญชวนเลยอยากให้มาชิมกันที่ร้านไม่เหมือนที่อื่นหลีกต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ TOOK PAK ภายในโครงการ Stadium One ให้เป็นอร่อย เลิศจ้า
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน TOOK PAK ตั้งอยู่ภายในโครงการ Stadium One ติดสนามศุภชลาศัย โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทางถูกปากของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะคุณจุ๋มคะ
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะลาไปก่อนสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ